ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มันอาศัยกล้ามเนื้อของเราค่ะ ลองสังเกตนะคะ คุณผู้ชายคนไหนที่แบบ ร่างกายแข็งแรง มีซิกแพค มีกล้ามเนื้อเยอะๆ ผู้ชายคนนั้นจะเซ็กดีทำได้นาน มีเซ็กได้นาน มันไม่ใช่เพราะว่าเขาสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวนะคะ แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ทางเพศเนี่ย มันสร้างจากกล้ามเนื้อของเราค่ะ เพราะฉะนั้นในผู้หญิงเองก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากให้ตัวเองนะคะ มีความรู้สึกทางเพศมากขึ้นทำกิจกรรมบนเตียงได้ดีมากขึ้น ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้ตัวเองค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนฉุมากเกินไป การที่ในร่างกายมีมวลไขมันมาก มันจะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือฮอร์โมนเพศหญิงออกมามาก แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนกระตุ้นความรู้สึกทางเพศเนี่ยหรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันต้องอาศัยกล้ามเนื้อในการผลิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้หญิงคนไหนอยากจะ XX ได้ดีนะคะ ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อให้กับตัวเองค่ะ ประเภทการออกกำลังกายที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อนั่นก็คือ weight training เวลาเรามีกล้ามเนื้อนอกจากจะทำให้เรามีฮอร์โมนเพศเยอะแล้วนะคะ มันยังทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเอง รักในรูปร่างตัวเอง รู้สึก ภูมิใจในรูปร่างตัวเอง มั่นใจในรูปร่างตัวเอง ฉันสวย ฉันเซ็กซี่ ฉันหุ่นดี เวลามีกิจกรรมบนเตียงเนี่ย เราก็จะมั่นใจมากขึ้นค่ะ